One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นาจะพาเพื่อนๆไปดูน้ำขังตรงนั้นนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่าที่รู้ก็คือ มันเมื่อกี้นาเห็นค่ะมันอยู่ใต้รถแต่ไม่รู้ว่า เมื่อกี้ป๊าป๊าเหยียบแต่มันยังไม่ตาย <laughs> มันยังไม่ตายแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไปเลยค่ะ เอาไม่รู้ค่ะ มีแต่รถหันไปทางนั้น
ไหนมีปลาไหม
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆ ไป
จับละ
รถรถรถ
หลบก่อนหลบมาทางนี้ก่อน
ไป ไป แม่
<laughs> แม่กับเรียน
มันอยู่นี่มันว่ายมันว่ายมันว่าย มันมันเมื่อกี้หนูเห็นปลาสลิดแวบๆแต่มันเป็น มันว่ายมานี่แล้ว ไป เดี๋ยวปล่อยให้มันว่ายน้ำเล่นก่อน
นู่นนะนู่นฝั่งนู่น
ทางนี้ก็มี ปลาสลิดปลา
ปลากระดี่มั้ง
ปลากระดี่ <laughs> ปลากระดี่หรือปลากระโดดไอ้ ปลาปลามันมาหาหนู
จับปลาจับปลาบนถนนเลยนะ
นะนี่
ฮะ
นี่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 
แม่
โอ้โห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 
ไอ้ขึ้นรถ ไป
นะนี่
ได้ไหมน่ะ
ใส่ในถังเลย นะนี่
ปลาอะไรอ่ะ ปลาเลื้อย
ปลาเลื้อย
ไอ้ไอ้ไอ้ปลามันเลื้อยมันเลื้อย
นะนะข้างหลังนะนะนะนี่ นี่ตรงน้ำอ่ะ
หาหนู
ปลาปลา
นารถมารถมารถมารถ
เออเจ้า อุ้ยบานสู้เลยในบานตอนจับไรสู้เลย มองเห็นไหมน่ะ
ใส่น้ำหน่อยไหม
ใส่เดี๋ยวแม่ใส่ให้
ปลามันยิ่งมามันก็ยิ่งเยอะอะรองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
มันต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอลูกรองเท้าหลุดอ่ะ
ตัวปลาตอด
มานั่ง นี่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 
ตัวนี้ ตัวนี้มันก็จับยากอยู่นะ
มันมืดอะมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวให้ไป อ้า อ้าลง
ลุกขึ้น
อยู่ไหนอะ
เล่นน้ำสบายจังเลยนี่จับปลานี่ นี่นี่นี่อันนี้นี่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 กระดีกระดีบ่ เออไตรเตี้ยงทองเนาะเออจับเป็นตัดนอล
หารถนะรถมาหลบหลบรถก่อนนะนะนะหลบรถหลบรถไปทางนู้นไปไปที่บ้าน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 
ไม่ ปลาของฉันมันติดไปด้วยไหม
ติดไรเนี่ยวิ่งเหยียบมันนะเนี่ย
มันอยู่ มันยังดิ้นอยู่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 อ้าว รองเท้าหลุดกลัวปลาตอด
ไหนดูหน่อยสิให้เพื่อนดูหน่อย
มันยังดิ้นอยู่เมื่อกี้รถชนมัน มันยังดิ้นอยู่ เดี๋ยวเอาใส่น้ำก่อน นี่ ปลาตัวนี้ดิ้นอยู่ไหมไอ้ เอ๊ะ อยู่ไหน
พอแล้วพอแล้วมืดแล้วปะ
แต่มันยังไม่ครบอ่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ย ปลา เจอแล้ว ปลาตัวนี้แบบดิ้นแรงมากดิ้นแรง
ไปพอแล้ว ไหนดูสิ
ไหน มันมีอีกไหม
มันมองไม่เห็นแล้วลูก กล้องมองไม่เห็นแล้ว